ครับวันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามได้สร้างไว้ พระเนื้อผงพุทธคุณพิมพ์สี่เหลี่ยมที่เรียกกันว่าพระสมเด็จ หรือกำเนิดในสยามประเทศเริ่มตั้งแต่ครั้งที่พระญาณสังวรหรือที่รู้จักกันดีว่าสุกไก่เถื่อน ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบสาม ท่านทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิตณวัดมหาธาตุยุวราชรังสิต ซึ่งในสมัยนั้นสมเด็จพระสังฆราชสุข ทรงสร้างพระสมเด็จอรหังขึ้นเป็นที่ระลึก ส่วนหนึ่งได้บรรจุไว้ในเจดีย์ของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฏ์ ต่อมาในสมัยท่านเจ้าประคุณสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ท่านก็ได้สร้างพระพิมพ์สี่เหลี่ยมตามแบบสมเด็จอาจารย์ ในช่วงเวลาที่ท่านได้รับสมณศักดิ์สมเด็จพุทธาจารย์ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด นั้น ได้จำลองแบบย่อส่วน มาจากองค์พระประธานภายในพระอุโบสถวัดระฆัง โดยลักษณะงานในแบบศิลปะขององค์พระ ที่ดูโดดเด่น มีซุ้มเรือนแก้วอันเป็นปริมณฑลซึ่งจำลองเอาแบบอย่างมาจากครอบแก้วของพระพุทธรูป อันหมายถึงด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยได้กลายเป็นกำแพงแก้ว ที่คอยปกป้องพยานอันตรายต่างๆ ถึงแม้ว่าเส้นสายต่างๆที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นพระสมเด็จ จะดูเรียบง่ายแต่ก็ต้องยอมรับว่า เป็นความงามที่ลงตัวอย่างหาที่ติมิได้เลย สมกับเป็นงานช่างชั้นบรมครูเลยทีเดียว สำหรับมูลเหตุที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จจะได้สร้างพระพิมพ์ดังกล่าวนั้นมีเรื่องเล่าว่า เมื่อครั้งที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จขึ้นไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกำแพงเพชร อันเป็นเมืองหนึ่งที่มีพระพิมพ์ที่งดงามไปด้วยพุทธศิลปะสุโขทัยอันอ่อนช้อย ในครั้งนั้นท่านได้พบพระพิมพ์โบราณที่วัดเสด็จซึ่งเป็นเพียงวัดร้าง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จจึงนำพระพิมพ์เหล่านั้นกลับมาบางส่วนพร้อมทั้งดำริสร้างพระเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเหมือนดังที่คนโบราณเคยได้กระทำกันมา โดยเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้ปรากฏอยู่ในจดหมายเหตุเสด็จประพาสต้นซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ วิธีการสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ท่านจะนำผงวิเศษ ขึ้นมาก่อนโดยนำเอาวัตถุมงคล และอาถรรพ์ต่างๆมาผสมผสานกับดินสอพอง แล้วปั้นเป็นแท่งตากให้แห้งเรียกว่าดินสอเขียนผง จากนั้นจึงนำเอามาเขียนอักขระเลขยันต์ตามคัมภีร์โบราณบนกระดานครูซึ่งทำจากต้นมะละกอสมุกรัก เสร็จแล้วจึงลบเอาผงมาเป็นส่วนผสมสำคัญสร้างเป็นพระสมเด็จ การทำผงตามตำรับโบราณนี้มีความพิถีพิถันนับ ว่ามีส่วนผสมนำมาเป็นแท่งดินสอนี้ โดยมากเป็นดินสอพองที่ร่อนละเอียด แต่จากการบันทึกของเจ้าพระคุณพระธรรมถาวรผู้ใกล้ชิดสมเด็จพุทธาจารย์โตได้กล่าวว่า ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จกวดขันในเรื่องปั้นดินสอพองเป็นอันมาก ทั้งนี้ก็เพื่อหวังจะให้บังเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในการเขียนคาถา เพื่อรบเอาผงวิเศษไว้ใช้ในการสร้างพระพิมพ์ต่างๆ ส่วนผสมของแท่งดินสอที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จทำขึ้นนั้นมีหลายชนิด เรียกว่าแท่งดินสอมหาชัย ประกอบไปด้วย ดินโป่งเจ็ดโป่ง ดินตีนท่าเจ็ดท่า ดินหลักเมืองเจ็ดหลัก ที่ธูปบูชาพระประธานในโบสถ์ ดอกกาหลงยอดสวาท ยอดรักซ้อนไครเสมาไครประตูวัง ไครเสาตะรุงช้างเผือก ราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ ใบพลูร่วมใจภูสองทาง กระแจตะนาวน้ำบ่อเจ็ดรสดินสอพองละเอียด ส่วนผสมทั้งหมดนี้ผสมกันปั้นเป็นแท่งไว้สำหรับเขียนผงตามตำรา การทำผงเพื่อสร้างพระสมเด็จนั้นท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้ทำผงปัตมังผงอิทิเกผงตีนิสิงเหผงมหาลาภและผงพุทธคุณซึ่งเป็นที่มาของชื่อเรียกว่าผงวิเศษทั้งห้าคัมภีร์หรือผงวิเศษห้าประการ ผงแต่ละชนิดนั้นมีพิธีกรรมการลบสูตรสนธิและอานุภาพแตกต่างกันออกไป เมื่อมาผสมอยู่รวมกันแล้วก็จะบังเกิดคุณานุภาพประเสริฐดุจดังแก้วสารพัดนึก และด้วยอานุภาพของผงวิเศษเหล่านี้กอบกับบารมีของผู้สร้างคือท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ทำให้พระสมเด็จวัดระฆังได้รับสมญาว่าจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง ส่วนตัวประสานหรือตัวยึดเกาะนั้นท่านใช้น้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยน้ำผึ้งกล้วย และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเยื่อกระดาษที่ได้จากการที่เอากระดาษฟางหรือกระดาษสา ลงอักขระเลขยันต์ต่างๆมาแช่น้ำไว้จนกระดาษละลายเป็นเมือกดีแล้วจึงนำมากองเพื่อเอาเยื่อกระดาษมาผสมผสานบดตำลงไป เชื่อกันว่าเยื่อกระดาษนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามมีความหนึบนุ่มเนื้อจึงไม่แห้งและกระด้างนั่นเอง ด้านแม่พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังนั้นสันนิษฐานว่าพระพิมพ์สมเด็จที่สร้างในยุคต้นนั้นเส้นสายจะค่อนข้างบางอาจเป็นด้วยความใหม่ต่อการทำแม่พิมพ์งานที่ออกมาจึงดูไม่เรียบร้อย แขนหรือพระหัตถ์ไม่เท่ากันไม่สมดุลโยเอียงไปบ้าง ซอกรักแร้สองข้างไม่สมดุล ข้างซ้ายลึกกว่าข้างขวาหัวไหล่ไม่เสมอข้างขวามนข้างซ้ายตัดเอียงลง ดูไม่สวยหูหรือพระกันในแม่พิมพ์มีแต่พอพิมพ์ออกมาก็มีแค่ติดลางๆฐานสิงห์ชั้นกลางฐานไม่คมขาฐานจะติดชัดข้าง ติดไม่ชัดข้างดูไม่สวยงามเวลาถอดพระออกจากแม่พิมพ์เอามาตัดแต่งโดยใช้ตอกตัด บางคนตัดแต่งไม่ระวังหรือตัดไม่ชำนาญก็จะตัดแฉลบเข้าหาซุ้มพระทำให้ไม่ได้รูปดูไม่สวยและเสียหายมาก การจะพิมพ์พระชุดใหม่ของท่านท่านจึงได้ให้หลวงวิจารณ์เจรไนยเจ้ากรมช่างสิบหมู่ซึ่งช่างสิบหมู่ก็คือช่างงานศิลปะในสมัยนั้น จะเพิ่มการตัดขอบพระโดยเพิ่มเส้นบังคับพิมพ์ให้รู้ตำแหน่งการตัด แบบพิมพ์ที่แก้ไขแล้วเวลาตัดขอบพระมักจะตัดออกมาเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้รูป เส้นสายต่างๆก็ดูหนาขึ้น บางองค์ปรากฏเส้นสังกติด้วยโดยมีแม่พิมพ์มาตรฐานทั้งหมดห้าพิมพ์ด้วยกันก็คือ พิมพ์พระประธานพิมพ์ทรงเกดีย์ พิมพ์ฐานแซมพิมพ์เกศบัวตูมและพิมพ์ปกโพ ซึ่งภายหลังก็เหลือเพียงสี่พิมพ์เท่านั้น เนื่องจากพิมพ์ปกโพนั้นพบพระที่ถึงยุคน้อยมาก พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ในท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตนั้นเป็นพระที่สร้างแบบค่อยเป็นค่อยไปตามแต่โอกาสและเวลาจะอำนวย หาได้สร้างเป็นครั้งเดียวไม่ ที่เชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าพระแต่ละพิมพ์ของท่านเนื้อหาตลอดจนมวลสารนั้น มีอ่อนบ้างแก่กว่ากันบ้างละเอียดบ้างหยาบบ้าง สีสันวรรณะก็มีแตกต่างกันไปตั้งแต่ขาวอมเหลืองจนถึงวรรณะน้ำตาลเข้มก็มี เมื่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านสิ้นใหม่ๆ พระสมเด็จที่ท่านได้สร้างไว้ยังไม่ค่อยมีผู้ใดสนใจมากนัก กล่าวกันว่าภายหลังท่านเจ้าประคุณสมเด็จสิ้นลง พระสมเด็จที่ท่านเจ้าประคุณได้สร้างเอาไว้ ถูกเก็บรักษาไว้ในบาตรบ้าง กระบุงบ้างตั้งไว้ในหอสวดมนต์ และได้ขนย้ายเอาไปไว้ที่ในวิหารวัดระฆัง บ้างว่าเอาไปไว้บนเพดานวิหารก็มี ในสมัยนั้นใครใครหยิบใครก็หยิบกันไปจนกระทั่ง ก่อนจะมีอหิวาตกโรคระบาดใหญ่ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก วันหนึ่งมีคนจากจังหวัดอ่างทองเป็นป่วยเป็นอหิวาตกโรคจนอาการเป็นตายเท่ากัน ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จไปเข้าฝันบอกว่ายังไม่ถึงที่ตายให้รีบไปวัดระฆัง ไปเอาพระสมเด็จที่เก็บไว้ในวิหารน้อย เอามาอธิษฐานทำน้ำมนต์กินก็จะหาย ญาติญาติจึงรีบพายเรือมาที่วัดระฆัง แล้วนำพระสมเด็จที่วิหารน้อย ไปทำน้ำมนต์ให้คนป่วยกินจนหายป่วย เมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปประชาชนต่างมุ่งหน้าสู่วัดระฆัง เพื่อมาขอพระสมเด็จไปทำน้ำมนต์ให้คนป่วยกิน พระสมเด็จที่มีอยู่ก็เริ่มหมดลง มีหลายคนเก็บไว้เป็นจำนวนมาก และได้นำไปขายในราคาองค์ละ สามถึงห้า ตำลึงในสมัยนั้น ถ้าเทียบกับทุกวันนี้ก็ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า บาท ซึ่งนับว่ามีราคาที่สูงมาก เนื่องจากทองคำบาทละไม่เกิน สิบ บาทในสมัยนั้น ซึ่งถ้าเทียบกับสมัยนี้ ราคาก็แตกต่างกันมาก ในสมัยนี้พระที่สภาพสวยๆเล่นหากันที่หลักล้านขึ้นไป จนถึงหลักหลายสิบล้านในปัจจุบัน ครับ และนี่ก็คือวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ